สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Stock Focus on Tour รายการที่จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ค่ะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่บริษัท ฟังก์ชั่น อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชน หรือ FTI นั่นเองค่ะ ซึ่งบริษัทนี้เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายรวมถึงนำเข้าสินค้าเกี่ยวกับระบบบำบัดน้ำแบบครบวงจรเลยนะคะ และเดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปอัปเดตแผนงานในช่วงครึ่งปีหลัง และพูดคุยกับผู้บริหารกันค่ะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับดร.วิกร ภูวพัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ฟังก์ชั่น อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชน หรือ FTI นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากให้ดร.ค่ะเล่าถึงภาพรวมธุรกิจในปัจจุบันหน่อยค่ะ
ก็เราเป็นบริษัทที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับนำเข้าสินค้าเกี่ยวกับระบบกรองน้ำทั้งหมด ทั้งในเชิงของครัวเรือน ในเชิงของ commercial ที่เป็นตลาดเชิงพาณิชย์นะครับหมายถึงว่าขายสู่โรงเรียนโรงพยาบาล แล้วก็รวมถึงร้านอาหาร แล้วก็ภาคอุตสาหกรรมเพื่อใช้น้ำในกระบวนการผลิต
ค่ะ
ก็เป็นทุกอย่างเกี่ยวกับน้ำตามคอนเซปต์ของเราที่ Water Solution
ค่ะและปัจจุบันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ประมาณกี่
นะครับ เรามี Product ทั้งหมดประมาณ 5,000 รายการ
ค่ะ
นะครับก็จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มที่ผมเล่าตั้งแต่ต้นนะครับก็มีทั้งตามครัวเรือนพาณิชย์แล้วก็อุตสาหกรรม
ค่ะ
นะครับแต่ว่าในภาพของ สินค้าเนี่ยเรานอกจากนำเข้าเป็น part ละ
ค่ะ
เรายังมีนำเข้า เพื่อเอามาประกอบเป็นเซตเป็นขายสำหรับในบ้านด้วยในเชิงอุตสาหกรรมด้วย
ค่ะ
แต่ว่าในธุรกิจของเราเนี่ยเราจะเน้นขายส่งเป็นหลักเราก็จะมีตัวแทนจำหน่ายเนี่ยทั่วประเทศนะครับจริงๆเรามี Account ที่เป็นตัวแทนเราเนี่ยประมาณ500รายทั่วประเทศแต่ว่าที่เป็นทางการอยู่เนี่ยก็ภายใต้คอนเซปต์ที่เป็นร้าน
อืม ค่ะ
Water Store
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นร้านขายส่ง เรามีอยู่ประมาณ30สาขานะครับแล้วก็ตัว Aquatech ที่เป็นร้านขายปลีกนะครับณวันนี้เนี่ยเราก็มีประมาณ10กว่าสาขา
อืม
ซึ่งเราก็จะขยายเพิ่มขึ้นนะครับเป้าหมายเราก็จะอยากให้ได้สัก50สาขาภายในอีก2ปีข้างหน้าครับ
ค่ะ อืมแล้วลูกค้าเราส่วนใหญ่อะค่ะเป็นแบบรายย่อยหรือว่าเป็นแบบเป็นโรงงานเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกค้าเราคือ dealer
ค่ะ
นะครับ dealer ที่เป็นบริษัททำขายเครื่องกรองน้ำเป็นหลัก
อืม
ที่เล่าให้ฟังก็คือว่าเรามี dealer อยู่500รายเนี่ยครับ ก็แบ่งเป็นในเชิงของพาณิชย์แล้วก็อุตสาหกรรมรวมถึงตามบ้าน
อืม
เวลาเราทำก็คือเราเหมือนโรงงานที่จะขายสินค้าออกไป
อืม
เราเปรียบเหมือนโตโยต้า
อ๋อ
นะครับคือเราไม่ได้ขายไปถึง end user โดยตรงแต่เราทำเรื่องของ marketing ทำโฆษณา
ค่ะ
ผลิตสินค้าเพื่อขายให้กับโตโยต้าสาขาต่างๆทั่วประเทศ
อืม ค่ะ
ฟังก์ชัน FTI เราเองก็คล้ายๆกัน นะครับเราก็จะเน้นลูกค้าเราจริงๆก็คือตัว dealer นะครับเพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปถึงผู้บริโภคครับ
โอเค อันนี้เห็นว่าในช่วงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาที่ผลงานนะคะก็ค่อนข้างแบบเติบโตเลยทีนี้อยากให้ดรช่วยพูดถึงแนวโน้มทิศทางของผลการดำเนินงานในช่วงครึ่งปีแรกจะมีทิศทางเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ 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 หลังจากในครึ่งปีแรกเราก็โตขึ้นเป็นไปตามเป้าหมายนะครับ ใน quarter ที่2 3 4เนี่ยเราก็โดยภาพรวมของทั้งปีเนี่ยเราก็คาดว่าเราจะโตไม่น้อยกว่า 15% นะครับที่จะมากกว่าปีที่แล้ว แล้วก็เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่จะเพิ่มขึ้นเพื่อมาเพิ่มยอดขายในสินค้าของเรารวมถึงการที่เราเองเนี่ยจะเริ่มมี
ค่ะ
partner
ค่ะ
จากต่างประเทศนะครับมาผลิตสินค้า เพื่อให้ขายให้กับฟังก์ชันรวมถึงจะส่งออกไปในอนาคตด้วยครับ
ในส่วนของ partner อะค่ะปีนี้เราจะเห็นความชัดเจนมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเรามีการ joint venture กับ3บริษัท
อืม
นะครับผลิตเป็นภายใต้บริษัทลูกของ FTI แล้วก็ณวันนี้เนี่ยเราก็มีการนำเข้าเครื่องไม้เครื่องมือเริ่มผลิตไปบ้างแล้วแต่ว่าการผลิตก็จะเป็นการเอามาประกอบ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ขายให้กับฟังก์ชันเป็นหลักขายให้กับ FTI สิ่งที่ FTI จะได้ก็คือต้นทุนในการขนส่งเนี่ยถูกลงนะครับจากเดิมทีเรามีปัญหาเรื่องการขนส่ง
อืม
บางครั้ง ในสถานการณ์ที่เป็น โควิดที่ผ่านมา
ค่ะ
เราก็ประสบปัญหาอย่างเช่นโรงงานต่างๆเนี่ยมีการปิดตัวหรือ การขนส่งยุ่งยากขึ้นเราก็จะลดปัญหา ความเสี่ยงตรงนี้ไปนะครับส่วนในอนาคตเนี่ยณวันนี้เรามีการซื้อที่ดินนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ของ EC
ค่ะ
เราก็จะมีการเชิญนักลงทุนเข้ามาผลิต เต็มรูปแบบมากขึ้น
อืม
ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นของการเจรจา ก็ภายในอีกไม่เกิน 3-4 เดือนข้างหน้านี้จะมีความชัดเจนมากขึ้นครับว่าจะมีใครเข้ามาทำอะไรเพิ่มเติมบ้างครับ
ค่ะ แล้วแบบนี้เนี่ยดรมองภาพรวมอุตสาหกรรมในช่วงครึ่งปีหลังไว้ยังไงบ้างคะ
ในภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าก็เราคาดหวังว่าในเศรษฐกิจภาพรวมของไทยเนี่ยน่าจะดีขึ้นจากที่ผมฟังตัวเลขนะครับ อย่างปีที่แล้วเนี่ยก็ประสบปัญหาหลังโควิด นะครับในทุกธุรกิจก็กระทบกันไปหมด ถามว่ากระทบกับฟังก์ชันไหมก็มีบ้างนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราเชื่อว่าปีนี้เศรษฐกิจโดยรวมดีขึ้นแล้วก็ตัวฟังก์ชันเองเนี่ย เราจะมีโครงการที่จะร่วมมืออย่างของโรงงานที่จะผลิตในประเทศไทยรวมถึงเราจะร่วมมือกับบริษัท ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่ทำ Product ที่จะมาเกี่ยวข้องกันแล้วก็ร่วมมือกัน
ค่ะ
ในเร็ววันนี้น่าจะมีการแถลงข่าว
อา
นะครับที่จะร่วมมือโครงการต่างๆกันมากขึ้นครับ
ค่ะนี้ต้องรอฟังข่าวดีเลยนะคะ สุดท้ายค่ะอยากให้ดรฝากถึงนักลงทุนหน่อยค่ะ
ครับก็ฝากนักลงทุนทุกท่านนะครับ FTI จะเป็นบริษัทที่เติบโตอย่างมั่นคงเราอาจจะไม่ได้เติบโตแบบหวือหวาแต่เราเติบโตอย่างมั่นคงนะครับแล้วเรามีโครงการดีๆที่จะมานำเสนอต่อไปในอนาคตนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากนักลงทุนทุกท่านด้วยครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณดรมากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลกับรายการของเราค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ผมชื่อสมชายนะครับ ก็วันนี้ได้มา on tour กับทาง Stock Focus นะครับที่ FTI นะครับเป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องกรองน้ำก็ถือว่าเป็นบริษัทชั้นนำในตลาดหลักทรัพย์เหมือนกันนะครับสินค้าที่โดดเด่นเขาก็จะเป็นพวก Aquatech นะครับที่เป็น สินค้าพรีเมียมเป็นเครื่องกรองน้ำระดับ High End นะครับถ้าเทียบเท่าก็คู่แข่งก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ในตลาดโลกเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้มาดูแล้วเนี่ยเรื่องของระบบการจัดการของเขาเองเนี่ยค่อนข้างดีมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการเรื่องของสต็อกเรื่องระบบการประกอบแรงต่างนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วบริษัทเองก็จะมีการขยายการลงทุนไปอีกในเรื่องของการขยาย partner ขยาย distributor อะไรต่างๆด้วยนะครับถือว่าวันนี้มาแล้วไม่เสียเที่ยวเลยครับ คิดว่าดีนะครับเนื่องจากว่าการมา on tour แต่ละครั้งเนี่ยบริษัทจะได้มีวิธีการนำเสนอกับทางผู้นักลงทุนเพราะว่าบางทีนักลงทุนไม่ทราบเลยว่า หน้าตาบริษัทเป็นไงเห็นแต่ชื่อในตลาดหลักทรัพย์บางครั้งเนี่ยพอเราได้มาเห็นสินค้าได้มาเห็นหน้าตาของโรงงานแล้วเนี่ยก็ถือว่าช่วยให้ทางผู้ลงทุนเนี่ยสามารถตัดสินใจซื้อการลงทุนได้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อสุรโรจน์นะครับผมเป็นนักลงทุนอิสระ วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมชมบริษัท FTI ก็ทำให้รู้ว่าในตลาดหุ้นไทยยังมีหุ้นเล็กๆที่ยังมีศักยภาพอยู่ครับ อ๋อวันนี้ก็รู้สึกว่า ในตลาดหุ้นยังมีบริษัทเล็กๆที่น่าลงทุนแล้วก็มีศักยภาพที่พร้อมที่จะเติบโตครับผม